คอเลสเตอรอลตัวรวมเนี่ย ที่บอกว่าควรต่ำกว่า200เนี่ย มันมาจาก3ตัวรวมกันนะฮะ คือตัว HDL ตัวนี้ตัวดีหรือตัวร้ายครับตัวดีตัว HDL ดีนะครับ เห็นตัวเลขบนจอไหมครับ ควรอะไรฮะ ควรมากกว่า50เพราะฉะนั้นยิ่งมากยิ่งดีนะครับยิ่งมากยิ่งปลอดภัยยิ่งมากหลอดเลือดยิ่งสะอาด LDL เห็นไหมฮะ ควรเท่าไหร่ฮะ LDL ควรน้อยกว่า150แสดงว่ายิ่งน้อยยิ่งดีไหมครับ ดีฮะเพราะมันเป็นตัวอุด ไตรกลีเซอไรด์ไม่ปรากฏนะฮะ แต่ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับตัวล่างสุดฮะ VLDL เดาได้ไหมครับว่า VLDL นี่ดีหรือร้ายฮะร้ายนะครับเพราะอะไรครับควรน้อยกว่า30เพราะฉะนั้น LDL กับ VLDL เนี่ยใครร้ายกว่ากันฮะดูฮะ VLDL นี่ร้ายกว่าปรากฏว่า VLDL กับไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันสัมพันธ์กันถ้าเราเจาะเลือดไตรกลีเซอไรด์ได้เท่าไหร่เนี่ยเอามา5หารเนี่ย มันจะใกล้เคียงกับ VLDL นะมันมีความสัมพันธ์ลึกลับกันอยู่คอเลสเตอรอลตัวรวมที่เรามีเกณฑ์ว่าไม่ควรเกิน200เนี่ย มันมาจาก3ตัวรวมกันนะฮะ อันนี้ต้องขอลงลึก เพราะเป็นเรื่องวิชาการนะครับ แต่เรื่องการแปลผลเนี่ย ถ้าอสม.คนไหน คิดทันนะฮะท่านตอบคำถามได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ แต่เราต้องรู้เกณฑ์เบื้องต้นก่อน ตัวรวมเนี่ยมาจาก3ตัวรวมกันใช่ไหมครับตัวไหนรวมกันบ้างฮะตัวรวม HDL LDL และ VLDL เราสามารถเจาะเลือดหา total ตัวรวมได้ไหมครับ ได้ในแลบเจาะได้ HDL เจาะได้ไหมครับได้ LDL เจาะได้ไหมครับได้ VLDL เจาะได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่มีแต่เราสามารถคำนวณหา VLDL ได้ไหมฮะ ได้จากการคำนวณ เราเลยไม่ต้องตรวจตอนนี้เอาเกณฑ์บนจอเนี่ยนะฮะมาตอบคำถามผม ผมจะยกตัวอย่างคนไข้2คนคนไข้คนแรกนะฮะ เจาะเลือดออกมาไอตัวร้ายกว่าเนี่ย VLDL เนี่ยที่ควรน้อยกว่า30ปรากฏว่าได้20ดีไม่ดีครับดีนะฮะ ช่วยตอบให้เป็นขวัญกำลังใจตัวเองด้วยครับผิดไม่เป็นไร คนไข้คนแรกเจาะ VLDL ได้20ดีไม่ดีครับ ดีนะฮะ LDL ได้120ดีไม่ดีดีครับน้อยกว่า150เจาะ HDL นะฮะ ตัวดีเนี่ยได้120ดีไม่ดี ดีครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเจาะตัวรวม จะได้เท่าไหร่ อ้าวบวกเลขสิ ตัวรวมมาจาก3ตัวรวมกันตัวแรกเท่าไหร่ฮะ20LDL 120 HDL 120รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ 260 ดีหรือไม่ดีครับ เริ่มอ่อนเสียงแล้วต้องตอบว่าดีเพราะมัน3ดีรวมกันถูกไหม ทุกตัว อยู่ในจำนวนที่ดีหมดเลยเพราะนั้น260กรณีนี้ดี มีคนไข้คนที่2เจาะ VLDL ได้20ดีไม่ดีครับคนที่2ดี LDL ได้120ดีไม่ดี ดี เจาะ HDL ได้30ดีไม่ดี ไม่ดี คนนี้เจาะตัวรวมจะได้เท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่ฮะ170คนแรก260คนที่270ใครอันตรายกว่ากันครับ คน170เก่งฮะ แสดงว่าเข้าใจทันตามตัวเลขทัน แต่ถ้าความรู้ดั้งเดิม มีคนมาถามเรา บอก260ดีหรือ170ดีเนี่ยเราต้องตอบว่าตัวไหนดี เราต้องตอบว่า170แต่ในกรณีนี้170ไม่ดี260ดี สองคนนี้ต่างกันที่ไหนครับ ต่างกันที่ตัวดี ใช่ไหมฮะ ตัวร้ายเท่ากัน เหตุที่เขา260ดีเพราะว่าตัวล้างเยอะ คือตัว HDL เยอะ แต่ตัวอุดนี่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาตัวล้างเยอะนี่ปลอดภัยหรืออันตราย ปลอดภัย คน260กรณีนี้จึงปลอดภัยกว่าคน170เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเกณฑ์ตัวรวมนี่มั่วได้ไหมฮะ มั่วได้ ผมจึงแนะนำให้ดูอีกเกณฑ์หนึ่งไปดูอีกหน้าหนึ่ง ตัวไขมันในเลือด สัดส่วนสำคัญมากนะฮะ คือเราดูตัวรวมเนี่ยไม่ได้ผลละมั่ว คน260ปลอดภัยกว่าคน170ได้ เรามาดูเกณฑ์ใหม่ฮะเกณฑ์นี้ไม่พลาด เกณฑ์พระเอกผู้ร้าย LDL นี่ตัวร้ายใช่ไหมครับ ตัวนี้คือตัวอุด HDL นี่พระเอกคือตัวร้าง เอามาหารกันครับ เอาผู้ร้ายตั้ง LDL ตั้งหารด้วยพระเอกตัวดี HDL ต้องน้อยกว่าเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยฮะ น้อยกว่า3แสดงว่าพระเอกกับผู้ร้ายใครเก่งกว่ากัน พระเอกครับ พระเอกสู้ผู้ร้ายได้3เท่า เพราะพระเอกเป็นนักล้างฮะ ผู้ร้ายเป็นนักอุด พระเอกสู้กับผู้ร้ายได้3 ต่อ 1เพราะฉะนั้นเวลาเราเจาะเลือดมา ไม่ต้องดูตัวรวม ดูพระเอกกับผู้ร้าย มันมากกว่ากันกี่เท่า ในคนไข้คนแรก ที่เจาะเลือดได้260นะฮะผู้ร้ายเท่าไหร่ครับ120พระเอก HDL 120ด้วย หารกันออกมาแล้วได้เท่าไหร่ครับ1 1นี่หลอดเลือดจะอุดตันไหมฮะ ไม่อุดสิ เพราะว่า1 ต่อ 1นี่พระเอกปราบผู้ร้ายสบายเลย พระเอกปราบผู้ร้ายได้3 เท่าอยู่แล้ว ถ้า1 ต่อ 1เนี่ยมันอุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นคน260เลยไม่อุดเลย เพราะ260เกิดจากพระเอกเยอะเกิดจาก HDL เยอะแล้วถ้าคนที่2นะฮะที่เจาะตัวรวมได้170ผู้ร้ายเท่าไหร่ฮะผู้ร้าย120 LDL 120พระเอกเท่าไหร่ครับ30อีกงานนี้พระเอกจุดจูเลยมีนิดเดียวฮะ ผู้ร้าย120พระเอก30สู้ไหวไหมครับ ไม่ไหว หารกันออกมาแล้วได้เท่าไหร่ฮะ4 4นี่อุดสำเร็จไหมฮะ อุด เพราะฉะนั้นที่ท่านตอบว่า170เสี่ยงมากกว่า260จึงถูก เพราะว่า ตัวดีมันต่ำ โอกาสอุดมันเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็มีความเสี่ยงต่อโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตัน มีความเสี่ยงต่ออัมพาตเส้นเลือดสมองอุดตันจริงๆมันอุดไปทั่วฮะ แต่อุดหัวใจมันตายเร็วมันเป็นอวัยวะสำคัญอุดสมองมันรู้ผลเลยฮะเบลอเลยหมดสติ เสียชีวิตได้เลย จริงๆแล้วหลอดเลือดมันถูกอุดไปหมดนะฮะทั่วร่างกายเรา แต่ว่าเราไม่ค่อยรู้สึกนะฮะอันนี้คือประโยชน์ของการรู้ ส่วนไตรกลีเซอไรด์นี่ตัวดีหรือตัวร้ายฮะ ตัวร้าย นักอุดเหมือนกัน เราก็ต้องเอาพระเอกไปหารเอา HDL ไปหาร หารกันสัดส่วนเท่าไหร่ปลอดภัยครับไม่เกิน2อันนี้ก็ต้องจำไว้นะฮะ เดี๋ยวว่าหลังเจาะเลือดดู สำหรับคนที่มีความเสี่ยง ท่านต้องเปลี่ยนสัดส่วนให้ได้ เอาผู้ร้ายตั้งหารด้วยผู้ดีต้องไม่เกิน3เอาไตรกลีเซอไรด์ตั้งหารด้วยผู้ดีต้องไม่เกิน2เอาเกณฑ์นี้แทนเกณฑ์ตัวรวม นะเอาเกณฑ์นี้เป็นตัวตั้งใหม่ เพราะตัวรวมเท่าไหร่ช่างหัวมัน ตัวรวมมันมองไม่ออกว่าอุดไม่อุด เรามาดูเกณฑ์สัดส่วนแทน เพราะฉะนั้นก็อยากให้เราตั้งเป้านี่ใช้เกณฑ์สัดส่วนแทนเกณฑ์ตัวรวม พอเรามารู้เกณฑ์สัดส่วนปุ๊บผมก็จะมีวิธีการให้สัดส่วนท่านผ่านฮะ ถึงแม้จะกินไข่เยอะ กินกุ้งกินหอยกินปลาหมึกตัวรวมก็ผ่านเอ้ยโทษตัวดีก็ผ่าน เราต้องกลับมามีความรู้อันนี้ใหม่ครับกลับหน้านี้ใหม่ บรรทัดแรก HDL คอเลสเตอรอลใช่ไหมฮะ ผมมีสีแดงเขียนว่าอะไรฮะ HDL สีน้ำเงินเขียนตัว C เฉยๆอันนี้มันแปลว่า ไขมันคอเลสเตอรอลตัวดีเนี่ยมันมีสองส่วนประกอบกัน ส่วนแรกตัวสีน้ำเงิน ตัวล่างๆก็เหมือนกันนะฮะ LDL แล้วก็มีตัว C สีน้ำเงิน VLDL ก็มีตัว C สีน้ำเงิน สรุปนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยคือคอเลสเตอรอลแท้ๆ ผมเรียกว่าลูกสาว ลูกสาวเราคอเลสเตอรอลแท้ๆเนี่ยไม่เป็นโทษเลย ลูกสาวเรามีอยู่ทั่วไปเลยฮะในตัวเรา ในไข่ในกุ้งในหอยในปลาหมึกมีลูกสาวเราหมดมีสีน้ำเงิน แต่ไอ้ก้อนสีแดงที่หลังเนี่ย HDL VLDL LDL เนี่ยนะฮะ มันเป็นลูกเขยครับ มันมาที่หลัง อันนี้ไม่ได้จากอาหารที่กินตับเราสร้างเอง เราเนี่ยต้องกลัวลูกสาวหรือกลัวลูกเขยครับ กลัวลูกเขยนะลูกสาวเราไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรังเกียจไข่ไม่ต้องรังเกียจกุ้งหอยปลาหมึก แต่เราต้องไปรังเกียจลูกเขย ลูกเขยทุกคนหรือบางคนครับ บางคนด้วย ถ้าลูกเขย HDL เนี่ยยิ่งมีมากยิ่งดีไหมครับ ยิ่งดี เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ลูกสาวเราแต่งงานกับลูกเขย HDL เนี่ยเป็นสีสง่ากับวงตระกูลไหมครับ เป็น ตัวเราปลอดภัยไหมครับปลอดภัยเส้นเลือดไม่อุดตัน แต่เมื่อไหร่ลูกสาวเราไปแต่งงานกับลูกเขย2ตัวล่าง LDL กับ VLDL วงตระกูลแย่เลยครับ เอาโจรเข้ามาบ้านมันจะอุดหลอดเลือดเรา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราต้องตั้งข้อรังเกียจกับลูกเขย2ตัว คืออะไรครับ LDL กับ VLDL เราต้องรักใครให้มากๆครับ รัก HDL ให้มากๆถ้าเรามีลูกเขย HDL มารออยู่หัวกระไดบ้านเลย ลูกสาวแล้วก็แต่งงานกับลูกเขยดีชีวิตเราก็จะปลอดภัย